เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ทุกๆท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ และความเป็นมงคลโดยทั่วกัน คนไทยเรามีวัฒนธรรมอันแสดงถึงความดี ความงาม และความเจริญ เป็นพื้นฐานของชีวิตจิตใจอยู่ วัฒนธรรมทั้งนั้น เป็นที่ประจักษ์ ชัดอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี พิธีกรรม ภาษา ศิลปวิทยาการ ต่างๆ และนิสัยจิตใจ ทำให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ณที่ใด ก็เชื่อมโยงผูกพันกันได้อย่างใกล้ชิด ในปีใหม่นี้จึงขอให้คนไทยทุกคน ได้พิจารณาให้เข้าใจถึงคุณค่าของความดี ความงาม และความเจริญทั้งปวง ความมั่นคงหนักแน่น ในความถูกต้อง ด้วยเหตุผลและความจริง และช่วยกันสืบสาน รักษาให้ดำรงอยู่ไม่ขาดสาย และสร้าง เสริมต่อยอดให้รุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้น พร้อมทั้งตั้งตัวตั้งใจ ให้มั่นคงแน่วแน่ที่จะประพฤติ ตนปฏิบัติงาน ให้ดีให้ถูกต้อง ด้วยความมีสติรู้ตัว และด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผล แม้ประเทศจะตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียน ก็สามารถที่จะนำพาให้ผ่านพ้น วิกฤตนั้นไปได้ ความรู้ ความเข้าใจ และความร่วมมือร่วมใจ โดยพร้อมเพรียงกัน จะนำพาชาติบ้านเมือง ให้บังเกิดความผาสุกมั่นคง และเจริญก้าวหน้า สืบต่อไป ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรม ชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้มีกำลังกายแข็งแรง กำลังใจเข้มแข็ง กำลังปัญญาเฉียบคม สามารถนำพาตน นำพาส่วนรวม และประเทศชาติให้บรรลุถึงความสุขความเจริญได้โดยทั่วกัน